วัตถุโบราณ แหล่งความรู้จากต่างดาว กุญแจสู่ความลับของไทบีเรียม และชะตากรรมของมนุษยชาติ มันคือหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล Command and Conquer นี่คือ The Tacitus The Tacitus ปรากฏตัวครั้งแรกอย่างเด่นชัดใน Command and Conquer Tiberian Sun มันคืออุปกรณ์เก็บข้อมูล Data Matrix ทรงกลมขนาดใหญ่ ที่เชื่อกันว่ามาจากเผ่าพันธุ์ต่างดาว มันถูกค้นพบโดย GDI หรือว่า Nod ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่อง
Situation can be rectified.
และกลายเป็นสิ่ง
Be advised, what you are about to see is classified,
ที่ทั้งสองฝ่ายนั้น ต้องการอยากครอบครองอย่าง มาก
eyes only.
และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
This is the Tacitus data matrix.
1. ข้อมูลเกี่ยวกับไทบีเรียม
Our scientists claim that Kane's Tiberium experiments
เชื่อกันว่าทาซิตัส
were conducted using knowledge gained from the device.
บรรจุ ข้อมูลมหาศาล เกี่ยวกับต้นกำเนิด คุณสมบัติ
Unfortunately, the Kodiak crashed off the coast of North Africa while transporting the device.
และวิธีการ ควบคุมห รือใช้ประโยชน์จาก ไทบีเรียม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้ง GDI และ Nod ต้องการอย่างยิ่ง 2. เทคโนโลยีต่างดาว มันอาจจะมีพิมพ์เขียว และข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำยุคของสกรีนที่ซ่อนอยู่ 3.
Cabal, run self-diagnostic.
คำทำนายอนาคต บางทฤษฎีเชื่อว่ามันอาจจะสามารถทำนายอนาคต
Confiscated a very sophisticated data matrix
และบ่งบอก
It's clearly not of this earth.
ถึงชะตา กรรมของโลกได้
They call it the Tacitus.
และ 4. กุญแจ
We've been decrypting it here at InOps.
สู่ Ascension เคนเชื่อว่า ทาซิตัส
And all we know for certain is that the data contained a warning
คือกุญแจ สำคัญ ที่จะ นำพามนุษยชาติ
about a future alien invasion.
หรือว่าสาวกของนอร์ท
The connection between the liquid Tiberium explosion and this invasion seems, well,
ไปสู่ Ascension หรือการก้าวข้าม สู่วิวัฒนาการขั้นต่อไป
beyond coincidence.
การถอดรหัสข้อมูล
Whatever the connection, it's not just blue zones bearing the brunt.
จากทาซิตัส นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันซับซ้อน
Several prominent yellow zones are also under attack.
และอันตราย ในภาคเสริม Firestorm
And Ready to begin second segment interface procedure.
เราได้เห็น AI อย่างคอบอลถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์มันโดยเฉพาะ
Cabal, stand by.
แต่ผลลัพธ์ก็นำไป สู่วิกฤตการณ์ครั้งใหม่
Don't forget that machine.
ทาซิตัสไม่ได้หายไปไหน มันยังคงมีบทบาททางอ้อมใน Command and Conquer 3 Tiberium Wars และ Command and Conquer 4 Tiberium Twilight ข้อมูลจากมันถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ และเป็นส่วนหนึ่งของแผนการสุดท้ายของเคน The Tacitus คือ MacGuffin หรือวัตถุสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องราวชั้นเยี่ยม
Their experiments have rendered the Tacitus dangerously unstable.
มันคือศูนย์ รวมความลึกลับ ความหวังและความขัด แย้ง
You see how its signal is fluctuating.
เป็นวัตถุ ที่เชื่อมโยงเรื่องราวของเทบิเรียม
Secure fortitude was rewarded.
เคน และสกรีนเข้าด้วยกัน
The prophecy has come to pass.
และยังคงเป็นปริศนา ที่แฟนๆนั้น ถกเถียงถึง
At last, the Tacitus is in our hands.
ความหมายที่แท้จริงของมัน
It is time for you to take center stage. Time for you to achieve the purpose for which you were created. One vision, one purpose.